วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่อาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมนจันทบุรีค่ะ โบสถ์ที่นี่มีความสวยงาม บวกกับอากาศที่กำลังสบายในช่วงยามเย็น พร้อมความน่าสนใจกับบรรยากาศ ตรงสะพานด้านหน้าโบสถ์ ซึ่งเริ่มมีความคลึกครื้น จากเสียงร้องของนกสารพัดชนิด ที่มีทั้งนกพันธุ์ซันคอนัว นกพันธุ์เล็กที่นิยมเลี้ยง มาคอ ค็อกคาเทล สีสันสวยสดใส Africa Grey Scarlet Macaw Blue and Gold Macaw ที่ล้วนแล้วแต่ถูกฝึกเป็นนกบินอิสระมาแล้วทั้งสิ้น ผู้เลี้ยงนกบินอิสระที่มาร่วมมาบินกันในวันนี้ เป็นนกที่มาจากการเลี้ยงของกลุ่มคนที่มีใจรัก ความนิยมกับนกบินอิสระเหล่านี้ เกิดขึ้นด้วยความสัมพันธ์ของการเลี้ยงนกบิน คือการที่ทำให้นกไว้วางใจ และมองว่าผู้เลี้ยงเป็นจ่าฝูง เพราะนกเป็นสัตว์สังคม และอยู่ร่วมกันเป็นฝูง ดังนั้นถ้าผู้เลี้ยงทำตัวเป็นศูนย์กลางของนกได้ เขาจะเชื่อฟัง ซึ่งสามารถฝึกฝนได้ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีสามารถฝึกนกบินอิสระได้ ปล่อยบินได้ ใครอยากเลี้ยงนกบินอิสระต้องเริ่มต้นจากเทคนิคการเลือกนกที่จะนำมาเลี้ยงบินอิสระ และเตรียมตัวว่าหานกที่เราจะเลี้ยงจริงๆ เช่น ให้ลองไปตามชมรมนกบินต่างๆ เข้าไปดูเข้าไปสัมผัสก่อน การเรียนรู้นิสัยของเขาจะเป็นอย่างไร เพื่อที่จะสามารถตอบสนองความต้องการของนกได้อย่างเหมาะสม ถ้าศึกษาแล้วสายพันธุ์ที่เราชอบ อาหาร สถานที่พร้อมทุกอย่าง เราก็สามารถเลี้ยงนกได้เลยค่ะ คุณเลขหนึ่งในกลุ่มผู้เลี้ยงนกกล่าวว่า ไม่อยากให้เลี้ยงเพราะกระแส หลายคนคิดว่านกบินอิสระได้แล้วเลี้ยงได้เลย แต่พอมาเลี้ยงจริงๆ ก็จะพบว่ามันต้องการเวลาเยอะ หากดูแลไม่ได้ก็น่าสงสาร เพราะนกนั้นมีความรักเจ้าของเป็นอย่างมาก ส่วนการให้อาหาร อาหารนกที่ดีที่สุดคือพวกถั่วและธัญพืช อาหารสำเร็จรูปเช่นโปรตีน สามารถเสริมผลไม้ต่างๆได้ เช่นกล้วย ฝรั่ง มะละกอ แตงโม และแอปเปิลเป็นต้นค่ะ
ก็จะมีเป็นช่วงเย็นนะคะ ตั้งแต่ สี่โมงครึ่งไปจนถึง หกโมงเย็นน่ะค่ะ ค่ะ
อืม สถานที่ล่ะคะ ตรงไหนบ้าง
วันเสาร์จะบินหลัก ๆ อยู่ที่ เอ่อ คุ้งวิมานค่ะ ตรงพระยืนน่ะค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะรวมกลุ่มได้ตรงไหน ส่วนใหญ่ก็ถ้าวันธรรมดาจะเป็นอยู่ที่พญาตังซอย หก อะค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
มตรงนั้นคนไปดูได้ ถ้าเกิดสนใจ
คนไปดูได้ค่ะได้
นะคะ เลี้ยงมากี่ปีแล้วคะกับ
ตัวนี้อยู่ประมาณ
พันธุ์นี้
แปด เดือนค่ะ
แปด เดือนชื่อพันธุ์อะไรนะคะ
ใช่ค่ะ Blue and Gold Macaw ค่ะ
อืม มันมีความพิเศษยังไงบ้าง
เอ่อ ตัวนี้เขาจะ จะเชื่องค่ะ แล้วก็ถ้าจะเน้นเป็นสายบิน เขาจะบินทนแล้วก็บินนาน
ค่ะ โอ้โฮ
อา
แล้วการบินไปอย่างงี้นี่เรียกเขากลับมาได้
ใช่ค่ะ เราจะอยู่ มันจะ เขาจะคุ้นเคยกับเรา เราจะเลี้ยงเขาตั้งแต่เด็ก โดยการที่เวลาเราป้อนอาหาร เราจะใช้วิธีการเรียกชื่อเขาทุกวัน
อืม
ชเลี้ยง เรียกชื่อเขาบ่อย ๆ
อ๋อ
เขาก็จะรู้รู้จักชื่อเขาว่าเขาชื่อ ตัวเขาอะชื่ออะไร
อืมอายุกี่ปีแล้วคะตัวนี้?
ค่ะใช่ ตัวนี้ แปด เดือนค่ะ
แปด เดือนเองโอ้โฮตัวเขาใหญ่
ค่ะเจ็ดถึงแปดเดือน ใช่ค่ะ
การให้อาหาร อะไรแบบเนี้ยคะ จะเป็นแบบไหน?
ช่วงเช้าจะเน้นเป็นทางผลไม้สดค่ะ ช่วงเช้าผลไม้สด
อ๋อ
แล้วก็ช่วงกลางวัน มื้อกลางวันก็จะเป็นพวกเม็ดทานตะวัน อ่า แมคคาเดเมีย
โอ้ทานทานถั่วตระกูลสูงด้วยค่ะ
ค่ะใช่ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นพวก
<chuckles>
อ่า อัลมอนด์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อพวกอาลมอนด์ด้วย
อาใช่เป็นเม็ดอัลมอนด์ ใช่ค่ะ
อืม ทำไมเราถึงมารักการเลี้ยงนก ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก
อ่า ตัวเนี้ยค่ะ เวลาเลี้ยงแล้วอะเขาฉลาด
อืม
แล้วเขาก็ผูก อืม เลี้ยงเหมือนสัตว์เลี้ยง เช่น พวกสุนัข แมว อะไรอย่างเงี้ยมัน เอ่อการผูกพันของเขา
อืม
ก็คือจะคล้าย ๆ กันเลยอะค่ะ
อ๋อ
ใช่จะคล้าย ๆ กันเลย
อืม เขาก็จะมีไลฟ์สไตล์ของเขา
ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญเราต้องพาเขามารีแลกซ์แบบนี้เหรอคะ?
ใช่ค่ะ ต้องพาเขามาบินบ้าง
อืม
อย่างน้อยวันเว้นวันก็ยังดีค่ะ ใช่
อ๋อ ต้องวันเว้นวันอืม
ใช่ค่ะ
หลายคนอยากหัดเลี้ยงบ้างอะค่ะ มัน มันต้องมีอะไรเบื้องต้นบ้างไหมคะ?
เบื้องต้นคือหลัก ๆ คือต้องมีเวลาให้เขาก่อนเลยอันแรกนะคะ
อือฮึ
แล้วก็สถานที่การเลี้ยงให้มันแบบอากาศปลอดโปร่ง
ค่ะ อื
ใช่ แล้วก็ต้องมีเวลาพาเขามาบินบ้าง
ม อ
ใช่ค่ะใช่
ืม นี่ก็เป็นสายพันธุ์นกที่ ที่บ้านมีกี่ตัวทั้งหมด?
ตอนนี้มี สาม ตัวค่ะ
มี สาม ตัวเป็นพันธุ์
เป็น Blue เป็น Blue Blue มาคอว์ทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าหลงกับพันธุ์นี้
ใช่ค่ะ
อืม
Sun Conure ครับ
Sun Conure มันเป็นพันธุ์เล็ก
ครับ พันธุ์เล็กครับ
แต่ความสามารถมันเหมือนกันไหมคะ?
เหมือนกันครับบินบินเก่งเหมือนกัน
อืม อืม เราเริ่มเลี้ยงนานหรือยัง?
แต่ว่า แต่ว่าตัวนี้เป็นน้องใหม่ครับเพิ่งได้ประมาณสี่เดือน
สี่ เดือน
แต่ว่าถ้าถ้า
การบิน
ถ้าโตแบบตัวนี้เขายังโตไม่เต็มที่แต่ว่าถ้าโตเต็มที่ก็จะเหลืองๆแบบพวกพวกนั้นนะครับใช่ยังเด็กอยู่
อ๋อ อัน อันนี้ประมาณอายุเท่าไรนะ?
อันนี้ประมาณอ่าห้าเดือนครับ
ห้า เดือน
ใช่
เรามารักการเลี้ยงนกนานหรือยัง?
ก่อนหน้านี้ประมาณตอนจริงเลี้ยงได้สองสองปีแล้วครับก็มีตัวเก่าๆที่แบบเก็บไปทำพันธุ์อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่อันนี้ก็เป็นลูกเขาลูกของตัวตัวที่แบบคอกที่แล้ว
อืม มันมองเหมือนนกที่อยู่ในกรงธรรมดา แต่ทำไมอันนี้มันถึงได้มาบินอิสระอย่างงี้
เขาเขาเอ่อถ้าเลี้ยงแบบเลี้ยงตั้งแต่เด็กครับเขาก็จะเป็นแบบเนี้ยเขาจะเขาจะอ้อนเขาจะแบบบินติดติด
อืม เราหัดเขาด้วย
ใช่ครับติด
อืม ออกมาบินกี่ ว ครั้งนะคะ?
ผมถ้าอยู่ถ้าอยู่แถวนี้ก็นานๆทีครับพอดีผมอยู่สอยดาวก็จะบินก็จะบินแถวแถวสอยดาว
โอ้โฮ อืม
นานๆก็จะลงมาที
อ๋อ แต่บ้านเรามีกี่ตัว?
มีมีหลายตัวครับ
มีหลายตัวอยู่ หลายคนอยากหัดเลี้ยงอย่างงี้ เรา เรายังไงบ้างคะ เราต้องมีใจยังไงบ้างกับมัน?
ถ้ามีเวลาครับ
อืม
มีเวลามีเวลาเล่นมีแบบมีรับป้อนอาหารถ้า
อ๋อ
จะเหนื่อยช่วงแบบตอนเล็กๆอะครับตอนแบบยังไม่โตก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ
อ๋อ อืม
การเลี้ยงนกบินอิสระเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยเติมเต็มและเพิ่มสีสันในชีวิตให้กับคนเลี้ยงและครอบครัว นกบินอิสระยังสามารถต่อยอดเป็นกลุ่มที่กำลังเติบโตในไทยค่ะ นอกจากนี้ยังนิยมปล่อยบิน กันแทบในทุกจังหวัดทั่วประเทศ ที่คาดจะได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคตอีกด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถติดตามไปชมความน่ารักสวยงามของนกเหล่านี้ได้ในกลุ่มนกบินอิสระจังหวัดจันทบุรี ได้ที่หาดคุ้งวิมาน ตรงจุดเนินพระยืน สะพานวัดโรมันคาทอลิก และซอยพระยาตังหก และโปรแกรมต่างๆของการบินของนกกลุ่มนี้ทาง Facebook เพจกลุ่มนกบินอิสระจันทบุรีค่ะ